สวัสดีค่ะ นี่คือร้าน Plaster Cement Painting เป็นร้านสำหรับระบายสีปูนพลาสเตอร์ นี่ร้านเอ่อร้านอยู่ที่ ซีคอนสแควร์ ชั้นสี่ในโยโย่แลนด์นะคะ วันนี้พวกเราทั้งหมดสี่คน ทีมสลัดผักแก๊งเลยก็มาระบายสีกัน ก็ เดี๋ยวจะโชว์ผลงานที่ จะไม่มีใครทำได้อีกแล้ว ก็ ไม่มีใครทำได้สวยเท่านี้ มันเกิดมาก ตามนี้ค่ะ
บอกเป็นส่วน
รูปลักษณ์ของมันนะคะ ประกอบด้วยหน้าตางดงาม อ่า แก้มเป็นพวงสีชมพู แปะพลาสเตอร์เพราะว่า หกล้มดั้งหัก ส่วนลูกตาที่มีสองสีเพราะว่าเออเป็นทายาทของตัวการ์ตูนเรื่องหนึ่งในรีบอร์แล้วก็ ตรงส่วนหัวที่เป็นเสี้ยวพระจันทร์เนี่ยเอ่อจะเป็นส่วนของ เอ่อน้องเป็นคือแม่เป็นน้องสาวของปอปุนจิน ส่วนคิ้วนี่ก็ถูกผ่านการตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ มีดาวที่หางตาด้วย แล้วก็ทาเล็บสีส้มสองข้างสาเหตุที่แขนข้างนี้เป็นสีฟ้า เพราะว่า
ๆน้องเป็นลูกครึ่ง
เอ่อพี่ของป้าของน้องของแม่ ซึ่งเป็นเพื่อนกับแม่แม่นะคะ เป็นอวตารค่ะ ส่วนข้างนี้นะคะ สวยงามมาก เพราะว่ามี ยูเบอร์ทวิตเตอร์อยู่ไงเป็นไงอึ้งอึ้ง ส่วนตรงนี้เป็นรอยสักที่มีมาตั้งแต่เกิดนะคะ ส่วนนี้เป็นผีเสื้อตัวน้อยๆค่ะ สลัก รองเท้าสลักด้วยคำว่านก ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งสลัดผัก แอบส่วนหัวนี่จะเป็น สุดยอดปรมาจารย์เด็กเทพของเรานะคะ ส้ม ทางตัวทางส่วนข้างหลังเนี่ยจะไปประกอบทางส่วนหัวเนี่ยจะประกอบไปด้วย หัว หัวใจนะคะ หัวใจทั้งหมดมีสามชั้นสี่ชั้น แบ่งออกเป็นชั้นที่ห้องที่หนึ่งสองสามสี่นะคะ อันนี้คือเจนสมาชิกเปิดเปิด และรักสมาชิกกะกัน ที่ใบหูเนี่ย พิเศษโดยเฉพาะคือ เอ่อ โปเกมอน
เออส่วนนี้รับ
ปิกาปิกาจูรู้จักไหมคะ อ่าส่วนส่วนของผ้าคลุมที่สวยงามเนี่ย หาได้ยากมากเพราะว่าผลิตจากเนื้อผ้าชั้นดี ถักทอแบบจากช่างฝีมือเยี่ยม สลักด้วยคำว่าสลัดผัก ผ้าคลุมจากแฮร์รี่พอตเตอร์ รองเท้าแดงแปะแล้วก็ฐานสีส้มสวยงามมากนะคะ หัวสีเขียวๆค่ะทำไฮไลท์สีชมพูด้วย แล้วก็มีเขาสีน้ำเงินสวยงาม มีจุดๆขาวๆ แสดงออกถึงความเข้มแข็งนั่นเอง ไม่เกี่ยว นะคะ ส่วนใบหน้าเนี่ย ผิวขาวไหมอ่าขาวไข่
เออขอขอถามค่ะ
กินไข่เยอะ
ตรงนี้คืออะไรคะ
น้ำลายฟูมปากค่ะ คือเด็กคนนี้จะค่อนข้างเอ่อเด็กแล้วก็ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองนิดนึงคือเขาจะมีน้ำลายที่ฟูมปากตลอดเวลา
ทำไม
อาจจะดูเหมือนน้ำหนองไว้บ้างแต่ไม่ใช่นะคะ
เล็บเขาแดงมาก
ส่วนลูกตาเนี่ยโดนแม่ตีมาค่ะ ก็แบบ เศร้าอ่ะ มันก็เลยต้องเป็นอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบไฮไลท์สีชมพูของผมเนี่ยโอ้โหมันเซ็กซี่มากใช่ไหม ต้องขอบคุณร้านเอ่อ Plaster Cement Painting นะคะที่ แบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่สนับสนุนให้พวกเราได้ทำ ผลงานชิ้นเยี่ยมนี้ออกมา ไม่รู้ว่าจะประมูลได้สักกี่แสน แต่ก็ขอบคุณเอาไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ